กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive นะครับวันนี้จะมารีวิวในส่วนของแพ็กเกจเติมเงินที่น่าสนใจครับผมแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจทำอะไรได้บ้างถ้าเกิดเราซื้อปุ๊บเราจะได้อะไรบ้างวันนี้ผมจะทำการแจกแจงให้ทุกท่านครับผมและก็แนะนำว่าควรจะซื้อแพ็กเกจไหนนะครับโอเคถ้าเกิดหลังจากที่เรารี ไอ ดี กันเสร็จเรียบร้อยแล้วและเรามั่นใจว่า ไอ ดี เนี่ยคือ ไอ ดี ที่เราจะเล่นนะครับผมเราสามารถเติมเงินได้โดยการคลิกไปที่ในส่วนของเครื่องหมายบวกหลังเพชรตรงส่วนนี้ปุ๊บจะเข้าสู่ร้านค้าเพชรทันทีครับโดยหลักๆแล้วผมจะขอแนะนำแพ็กเกจครับผมรายเดือนกับครึ่งเดือนสองอันนี้คือฮอตฮิตเลยนะครับโดยแพ็กเกจรายเดือนครับผมเมื่อเราซื้อปุ๊บเราจะได้เพชรฟ้าครับผมสามร้อยเก้าสิบสองเพชรฟ้านะครับได้รับโบนัสเพิ่มอีกวันละสี่สิบเพชรพร้อมกับตั๋วประกาศจับครับผมทั้งสามแบบแบบละสองอันนานสามสิบวันครับ อ่ะง่ายๆก็คือเราจะได้ครับผมทันทีนะสามร้อยเก้าสิบสองเพชรและก็เพชรรายวันเนี่ยเฉลี่ยสี่สิบเพชรนะครับผมทุกวันเบ็ดเสร็จแล้วเป็นจำนวนเพชรทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรเลยนะแล้วก็ได้ในส่วนของตั๋วป้ายประกาศจับทั้งสามแบบซึ่งไอตั๋วป้ายประกาศจับเนี่ยเราสามารถหาซื้อร้านค้าได้ตั๋วละสามสิบเพชรครับซึ่งแปลว่าเราจะได้คุ้มเพชรมาทั้งหมดนะก็คือ save เพชรไปหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรครับผมและตั๋วป้ายประกาศจับมันจำเป็นต้องลงด้วยนะเพราะว่ามันเป็นสถานที่เราจะได้ในส่วนของของอัพ skill นะครับผมอัพ อี เอ็กซ์ skill นะครับผมแล้วก็ของอัพของทั่วไปด้วยนะครับผมอัพตัวละครเราด้วยดังนั้นเบ็ดเสร็จแล้วยังไงยังไงเนี่ยเราก็ต้องลงครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเราสามารถลงมากเท่าไหร่ครับผมมันก็เป็นต่อให้กับฝ่ายตรงข้ามหรือคู่แข่งคนอื่นได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยแพ็กเกจเพชรฟ้ารายเดือนเป็นอะไรที่ถ้าเป็นไปได้ควรจะซื้อเก็บไว้ครับผมเพื่อ ไอ ดี ที่เราจะได้โตขึ้นกว่าชาวบ้านมันจะเป็นข้อได้เปรียบครับถัดมาเป็นแพ็กเกจรายเดือนครึ่งเดือนนะครับถึงแม้จะบอกเป็นแพ็กเกจรายครึ่งเดือนก็จริงแต่ของส่งผลตรงส่วนนี้ส่งผลหนึ่งเดือนนะ เพียงแต่ว่าของที่เราจะได้ครับผมจะเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของของคราวที่แล้วครับผมก็คือเราจะได้เพชรฟ้าทันทีหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเพชรฟ้า ได้รับโบนัสทุกทีครับผมวันละยี่สิบเพชรครับผมและตั๋วประกาศจับทั้งสามแบบวันอันละหนึ่งครั้งนานสามสิบวันนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแพ็กเกจที่ถ้าเกิดใครงบน้อยก็ผมก็แนะนำให้ซื้อในส่วนของแพ็กเกจรายครึ่งเดือนแทนถามว่าพี่ครับผมแล้วเราสามารถซื้อแพ็กเกจสองแพ็กเกจรวมกันได้ไหมอย่างที่เห็นครับผมเราสามารถซื้อรวมกันได้ดังนั้นเราจะได้รับของครับผมทั้งสองอย่างพร้อมๆกันเลยดังนั้นถ้าเกิดใครมีทุนหมาพอผมแนะนำอัดไปเลยครับผมสองแพ็กเกจนะครับผมเต็มๆเลยทีนี้เราจะได้เพชรครับผมรายวันเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วก็คือหกสิบเพชรพร้อมตั๋วครับผมในการลงตั๋วแพ็กประกาศจับครับผมอีกอย่างละสามตั๋วซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้ ไอ ดี เราโตขึ้นไวมากๆครับต่อไปก็คือแนะนำในส่วนของการแพ็กเกจซื้อเพชรนะครับซึ่งแน่นอนครับผมผมขอแนะนำแพ็กเกจนี่เลยครับผม ร้านค้าครับผมเรือจีโร่ครับแน่นอนว่าสามารถเติมเงินได้ทุกแพ็กเกจนะครับผมและก็ราคาถูกกว่าเติมเกมครับผมและการเติมครั้งแรกจะได้เพชรคูณสองนะครับผมโดยหลักๆแล้วให้เราทำการส่งข้อมูลอีเมลและก็ ไอ ดี password ครับผมเพื่อทำการให้ทางฝั่งเขาล็อกอินครับผมและเขาจะทำการเติมเงินให้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับผม เราด้านล่างเนี่ยมีลิงก์นะครับผมใต้ description อยู่สามารถคลิกเข้าไปนะครับผมเพื่อติดต่อเพื่อทำการติดต่อซื้อเพชรเติมเงินกันได้เลยนะครับใครที่เพชรไม่พอนะครับผมต้องการจะต้องซื้อตั๋วลงด่านเพิ่มหรือกดกาชาเพิ่มผมแนะนำในส่วนของแพ็กเกจร้านค้านะครับผม เรือจิโร่ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างด้านล่างครับผมใต้ description นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับและก็กดไปปุ๊บก็อย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจากช่อง HotspringCat ครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปเกมนี้ออกไปเรื่อยๆนานๆครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับเอาละต่อไปไปดูในส่วนของแพ็กเกจอันอื่นบ้างนะครับซึ่งอ่ะเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันแพ็กเกจเพชรฟ้าที่เราอยู่ตรงส่วนนี้นะครับผมมันก็คล้ายๆกับแพ็กเกจของเรือจีโร่ที่ผมทำการแนะนำไปเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะต่อไปก็คือในส่วนของแพ็กเกจสนับสนุนในการเล่นเพิ่มเติมกันละกันนะครับอันนี้จะเป็นแพ็กเกจตั๋วการันตีนะครับผมอ่าฉลองเปิดเซิร์ฟ global ครับผมซื้อได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี นะและเช่นเดียวกันครับผมเราจะได้เพชรฟ้ามาด้วยครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เพชรฟ้านะครับแล้วก็การันตีสามดาวหนึ่งตัวนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับผมต่อไปเป็น แพ็กเกจฉลองเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟ global เช่นเดียวกันอันนี้จะได้เพชรฟ้า สองพันสามร้อย เพชรครับผมอ่าซึ่งจะรวมโบนัสเพชรฟ้าสามร้อยสี่สิบเม็ดนะครับแล้วก็มีในส่วนของชุดครับผมอัพ skill ขั้นต่ำสี่สิบขั้นกลางสิบแล้วก็ในส่วนของชุดอ่า บี ดี ครับผม skill ขั้นต่ำอีกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสามสิบแล้วก็สิบห้านะครับผมอ่าพวกวัสดุลงยุคครับผมตรงส่วนนี้ก็เป็นของพวกอัพ rank นะครับก็ของพวกนี้เนี่ยเราสามารถจะหาได้จากการลงตั๋วป้ายประกาศจับนะครับผมพวกนี้นะส่วนเพชรฟ้ามันจะคุ้มก็คือในส่วนของเพชรฟ้าแล้วเราก็จะสตาร์ท ไอ ดี ของเราค่อนข้างจะไวกว่าชาวบ้านนะครับ ถัดมาครับผมแพ็กเกจมือใหม่ครับผมแพ็กเกจมือใหม่เนี่ยจะได้เพชรฟ้าสี่สิบแปดนะและก็เช่นเดียวกันครับผมได้ในส่วนของเศษของเซริก้าครับผมสี่สิบนะครับผมแล้วก็รายงานขั้นต่ำในใช้ในการอัพตัวละครอีกยี่สิบฉบับนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวของเซริก้าเนี่ยเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับผมถ้าเกิดใครมีแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดใครยังไม่ตัวยังไม่ได้ตัวเซริก้าเนี่ยซื้อแพ็กเกจนี้จะได้เซริก้ามาใช้ทันทีแต่ว่าจะให้เก่งจริงครับผมเซริก้าเนี่ยเราจะอัพให้ขึ้นสามดาวนะครับผมพอขึ้นสามดาวเซริก้าจะถือว่าเก่งขึ้นมากดังนั้นถ้าเกิดใครมีตัวเซริก้าแล้วสามารถซื้อแพ็กเกจนี้เพื่อทำเซริก้าให้ปลดล็อกไวขึ้นกว่าเดิมได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็แนะนำว่าซื้อแพ็กเกจนี้เก็บเศษไว้นะครับผมแล้วก็ไปรอกดตั๋วกาชาเพื่อที่จะได้ตัวเซริก้ามาเพื่ออัพขึ้นสามดาวไวขึ้นกว่าเดิมครับ ต่อมาครับผมในส่วนของแพ็กเกจพัฒนานะครับผมอันนี้จะเป็นรวมพวกของหลายๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพชรเอ้ยนะครับผมสมุดเอ้ยเงินเอ้ยนะครับผมเอามาใช้ในการอัพเลเวลตัวละครเป็นหลักๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของแพ็กเกจอาของขวัญรายเดือนนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะได้ในส่วนของคริสตัลนะครับผมคริสโตเนี่ยพวกนี้ออกมาสิบอันนะครับผมกล่องของขวัญสิบอันนะครับผมแล้วก็รวมในส่วนของวัตถุครับผมการก่อสร้างขั้นต่ำนะครับผมขั้นกลางและขั้นสูงนะซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยจะใช้ในการทำของครับผมทำวัสดุทั่วไปนะครับซึ่งไอ้วัสดุตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะใช้ในการสร้างโครงสร้างของหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของของ quest guild นะครับผม quest อ่าไม่ใช่ต้องบอกก็ของอัพคาเฟ่นะครับผมพวกนี้นะครับผมพอกดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ดูเอานะครับผมว่าเราจะใช้สร้างอะไร ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้คาเฟ่ผมยังไม่เต็มผมก็รีบทำของครับผมเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ใส่คาเฟ่นะครับใครอยากตกแต่งคาเฟ่นะครับผมก็เอามาใช้ได้ ซึ่งไม่ได้แค่เอามาแค่สร้างในส่วนของคาเฟ่อย่างเดียว เรายังสามารถเอาไปสร้างของคงของขวัญของอัพเลเวลของอัพขั้นสูงมาได้ด้วยตามไปด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของแพ็กเกจคาเฟ่นะครับ ต่อไปนะครับผมสุดท้ายนะครับผมก็คือในส่วนของแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์นะครับผมซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นอ่า ก็เฟอร์นิเจอร์แหละครับผมตามชื่อที่บอกนะครับผมวัตถุดิบในการก่อสร้างครับซึ่งแน่นอนว่าเอามาใช้ในการก่อสร้างของเช่นเดิมกันนะครับอ่ะก็มีดังประมาณนี้กันละกันนะนี่คือแพ็กเกจสินค้าครับผมที่ถ้าเกิดเติมเงินนะครับผมอันไหนคุ้มสุดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า top hit จริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นแพ็กเกจรายเดือนนะครับผมกับครึ่งเดือน ส่วนที่เหลือครับผมก็คือเป็นแพ็กเกจการเติมเงินนะครับผมกับพวกเซริก้าเติมเงินเพชรทั่วไปนะครับยังไงก่อนจากกันไปก็ขอฝากกันอีกรอบหนึ่งกับร้านเกมครับผมเรือจีโร่ครับผมตัวส่วนนี้นะก็เราลองเข้าไปดูได้เลยเติมเงินครั้งแรกได้เพชรสองเท่านะครับผมเป็นอะไรที่น่าสนใจมากและก็ราคาถูกกว่าเติมผ่านเกมเองนะครับ โอเควันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยและพบกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ